สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานชุดที่ 22 นะคะ ใบงานชุดที่ 22 หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาโยงเส้นภาพนะคะกับเงานะคะ เห็นไหมคะฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพเงานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพอุปกรณ์การสื่อสารนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อุปกรณ์ในวันนี้ของเราก็คือใช้อะไรคะ ดินสอนะคะ แล้วก็ สีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์ของเด็กๆให้พร้อมเลยค่ะ เด็กๆดูรูปภาพแรกนะคะ จดอะไรคะรูปภาพจดหมายนะคะ เอ๊ะรูปภาพจดหมายอยู่ในไหนนะเด็กๆดูรูปภาพเงาสิคะ ใช่รูปนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ รูปนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆก็ โยงเส้นมาเลย คุณครูใช้สีเมจิกให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ แต่ของเด็กๆต้องใช้ดินสอนะคะ รูปภาพที่2รูปภาพอะไรคะเด็กๆ วิทยุใช่ไหมคะ เอ๊ะวิทยุรูปภาพเงาตรงไหนนะ เด็กๆลองหาดูสิคะ ถ้าหาเจอแล้วเด็กๆก็โยงเส้นเลย เอ๊ะรูปไหนนะ เด็กๆทายซิคุณครูจะโยงไปรูปภาพไหน รูปภาพนี้ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ ต่อไปรูปภาพอะไรเอ่ย ทีวีหรือโทรทัศน์ใช่ไหมคะ รูปภาพโทรทัศน์อยู่ไหนนะ เด็กๆให้ทายซิว่าคุณครูจะโยงรูปภาพไปตรงไหน ถูกไหมคะเด็กๆถูกเด็กๆก็โยงตามคุณครูเลยนะคะต่อไปรูปภาพอะไรคะ โทรศัพท์ใช่ไหมคะ เอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนนะ เด็กๆสังเกตดูซิรูปภาพเงา รูปภาพเงาอยู่ไหนนะ คุณครูจะไม่บอกนะคะว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทาย ทานใช่ไหมคะเด็กๆใช่แล้วนะคะ แล้วก็รูปภาพสุดท้ายเป็นอะไรคะ หนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะหนังสือพิมพ์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ไประบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ